ตรงนี้ก็ยังไม่มีเยอะประมาณ แต่ว่าที่โรงเรียนหนูน่าจะมีเยอะอยู่ เพราะมันเป็นสนามหญ้า แล้วก็น้ำแข็งก็แบบอุ้ยสวย ต้องสวยมากก็ตามนั้นค่ะตรงนี้ก็มี เมื่อคะกี่โมงแล้วคะ
แม่ไม่รู้ลูก สวัสดีตอนเช้าของประเทศสวีเดนค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แม่น้องก็กำลังเดินไปส่งน้องพอใจที่โรงเรียนค่ะ วันนี้มีลมนะคะทุกคน อากาศหนาวมากๆเลยค่ะ
มันหนักมากๆเลยค่ะ
หิมะก็เริ่มละลายใกล้จะหมดแล้วนะคะ วันนี้หิมะไม่ตกค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบนะคะ น่าจะสี่สิบห้าแล้วนะคะ ก็ยังมืดอยู่ค่ะทุกคน ดูท้องฟ้าค่ะ มืดครึ้มนะคะ
ไม่ถุงมือ
เอ้า ถุงมือน้องถอดออกไว้เหรอลูก
ไม่ มันล่องหนหายไปเอง
ดูค่ะ แต่ละอพาร์ตเมนต์นะคะ เขาก็จะประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ตอนช่วงบ่ายสามโมงค่ะ น้องก็จะพาน้องพอใจไปหาหมอนะคะ พาไปตรวจเช็คอีกครั้งค่ะ ที่น้องเคยทำคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าน้องพอใจเขาเป็นภูมิแพ้ค่ะ เป็นผื่นเต็มตัวนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากการแพ้อะไรนะคะ วันนี้หมอก็เลยนัดอีกรอบค่ะ เพื่อที่จะไปเทสทดสอบดูว่าผิวหนัง มีการแพ้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แม่แต่ช่วงนี้หนูเกือบไม่คันเลย
อืม ตอนนี้ไม่คันแล้ว แต่ถ้าเกิดบ้านเรานะคะ ก็จะเรียกว่าเหมือนว่าอากาศมันเริ่มจะหนาว มันเปลี่ยนแปลงหรือว่าฝนจะตกเงี้ยใช่ไหมคะ คนชอบเป็นลมพิษ บางทีน้องพอใจก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ แต่น้องพอใจก็เป็นคล้ายๆน้องนะคะ ตอนเป็นเด็กน้องก็เคยเป็นค่ะ ไม่ใช่ว่าเด็กหรอก ตอนเป็นแบบว่าวัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะ คือชอบแพ้แบบว่า อะไรอะคะ แบบว่า อะไร เขาเรียกอะไรอะคะ ที่ตรงกางเกงยีนอะค่ะ ที่แบบว่ามันเป็นกระดุม เป็น
แต่เหรอ
กระดุมติดอะค่ะ
มันเป็นเหมือนกับเด็กอะ
กางเกงยีนอะค่ะ แพ้นะคะ น้องพอใจก็แพ้เหมือนกัน ป๊าป๊าบอกว่าให้ถามคุณหมอดูนะคะ ว่าเออแบบ
เพราะว่า
มัน จะแก้ไขอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะรักษายังไงอะไรเงี้ย
เพราะว่าหนึ่งวันสองวันผ่าน เพราะว่าหนึ่งวันสองวันผ่านไปอ่ะก็คือวันนั้นเรา ออก ไปข้างนอกไปซื้อของอะไรแบบเนี้ยก็คือก่อนที่ป๊าป๊าจะกลับใช่ไหมคะแล้วน้องก็จะกลับมาบ้านก็คือ
อืม ค่ะ
น้องก็จะใส่กางเกงยีนนะ ตรงนี้มันเป็นผื่นเลยอ่ะแม่
เออ แม่ก็เป็นเหมือนกัน ถ้าเกิดมันแน่นๆ ไม่ใช่แต่เด็กหรอกลูก แต่ตอนนี้ไม่คันแล้วใช่ไหมคะ อืม ไหนดูปากสิปากแตก ทาลิปสติกยัง <laughs> ทาลิปสติกลูกอะ
ไปเลย มันไม่มี
เนี่ยลิปสติกในกระเป๋า
อีก
เสื้อกันหนาวแม่
แต่เราก็ต้องไปแล้วนะคะแม่ต้องเร็วๆแล้วนะคะ
เอาไปใช้เลยลูก เอาเอาใส่ไว้ในในถุงเสื้อเลยนะคะ
ไม่ไม่ไม่หนูหนูมีหนูมี
หนูมีตรงไหน
หนูมีอยู่ในนี้อยู่
อ่ะ ให้แม่ส่งถึงตรงนี้หรือว่าไปส่งถึงโรงเรียนเลย
ให้แม่ส่งเพราะว่าหนูก็จะวิ่งแล้ว
อ่ะโอเค ขอให้มีความสุขนะลูกนะ ตั้งใจเรียนนะคะ จุ๊บจุ๊บอืม บ๊ายบาย <laughs> โรงเรียนก็คือตรงที่มีไฟนั่นนะคะ วันนี้น้องก็ไม่ได้ให้น้องพอใจอยู่ที่ฟรีติสค่ะ ก็คือน้องพอใจเลิกเรียนปกติก็คือ เวลา เวลาบ่ายโมงสิบห้านะคะ น้องก็จะมารับค่ะทุกคน เพราะว่าบ่ายสามโมงก็ต้องพาไปหาหมอนะคะ หนาวมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ นักเรียนก็พากันมาโรงเรียนนะคะ ก็ไม่น่ากลัวค่ะ เดี๋ยวปีหน้านะคะ เดี๋ยวน้องพอใจก็ต้องมาโรงเรียนเองคนเดียวแล้วค่ะ เราก็ต้องพยายามปล่อยลูกนะคะ เห็นป๊าป๊าบอกว่าน้องก็ไม่แน่ใจนะคะป๊าป๊าเขาก็ไม่แน่ใจ <laughs> เขาก็ลืม เขาบอกว่าเออแบบ ไม่รู้ว่าน้องพอใจจะอยู่ที่ฟรีติสได้ถึงตอนอายุสิบขวบอะไรประมาณนี้ละค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ต้องกลับบ้านเองอยู่บ้านเองคนเดียวได้นะคะ สำหรับน้องพอใจค่ะ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะสำหรับเขาถ้าเกิดเขาจะอยู่บ้านเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือน้องก็กับป๊าป๊าก็จะบอกว่าเออแบบห้ามเล่นไฟห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเกิดจะกินไข่เจียวก็ทำได้เฉพาะตอนเวลาที่แม่กลับมาบ้านนะคะ เวลาที่มีพ่อกับแม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย โอ้ยหนาว ต้องพยายามเดินแกว่งแขนแรงๆนะคะ จะได้แบบว่า ไม่หนาวมากนะคะ ตอนแรกนะคะ น้องก็บอกป๊าป๊าว่าเออแบบ ป๊าฉันอยากจะตัดแต่ต้นคริสต์มาสแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเอาต้นเราขนต้นคริสต์มาสขึ้นมาไว้เดี๋ยวฉันจะจัดเองตอนที่คุณไม่อยู่เดี๋ยวฉันจะทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าป๊าบอกว่าไม่เป็นไรฉันอยากช่วยเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า มันหนักมากเลยค่ะ <laughs> มันต้องขนขึ้นมาเยอะนะคะ ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนป๊าป๊ากลับมาจากทำงานนะคะ เดี๋ยวเราค่อยประดับต้นคริสต์มาสกันค่ะทุกคน ดูค่ะ เขาประดับต้นคริสต์มาสนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ในเมืองนะคะ เขาประดับไฟสวยงามแล้วค่ะทุกคน ยิ่งตอนดึกๆนะคะ ยิ่งประมาณสามทุ่ม สี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งสวยค่ะ เดี๋ยววันไหนนะคะ น้องจะพาไปเดินชมไฟในเมืองค่ะทุกคน ชมบรรยากาศภายในเมืองเฮลซิงบอยนะคะ เมื่อวานน้องก็ลืมถ่ายคลิปค่ะ หิมะนะคะ บางส่วนก็เป็นน้ำแข็งแล้วเวลาเดินเราต้องระวังมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าตกวันแรกเนี่ยคือไม่เป็นไรไม่ลื่น แต่ถ้าเกิด วันที่สองวันที่สามถ้าเกิดมันยังไม่ละลายหมดนะคะ ถ้าเกิดอุณหภูมิ ลดลงมากๆอะไรเงี้ย หิมะก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง เวลาเราเดินเราต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันจะลื่น น้องก็เคยลื่นหิมะนะคะ ลื่นน้ำแข็ง ล้ม โอ้โห เจ็บมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้น้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ น้องก็จะ ทำการบ้านนะคะ เรียน เรียนที่บ้าน ดูค่ะ ดู แอ่งน้ำตรงนี้นะคะ ก็เป็นน้ำแข็งค่ะ แต่ว่าก็เริ่มละลายบ้างแล้วแหละ เพราะว่า อุณหภูมิมันไม่ได้แบบว่าหนาวมากจนพอจะให้น้ำแข็งแกะตัว ไอ เกาะตัวแข็งมากนะคะ มันก็เป็นแค่เกล็ดน้ำแข็งค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าช่วงหนาวมากๆนะคะ ก็จะมีเด็กๆนะคะ ผู้คนมาเล่นในสเก็ตน้ำแข็งนะคะ ตรงนี้ค่ะ พากันสนุกมากเลยนะคะ ก่อนกลับขึ้นห้องนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะซื้อครัวซองก่อนค่ะทุกคน ไปกินกับกาแฟนะคะ ครัวซองที่นี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นใหญ่นะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือชื่อร้านนะคะ ซื้อหก ซื้อหกจ่ายแค่ห้านะคะทุกคน เฮ้ Good morning. Jag, jag vill ha tre croissant.
Tre?
Tre.
Tre bullar?
อ่า ครัวซอง
Croissant, ja.
Ja. ดูค่ะทุกคน เขาก็มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องก็ได้ครัวซองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกับกาแฟนะคะ ร้านขนมปังที่อยู่ด้านล่างตึกน้องนะคะ มันไม่มีครัวซองค่ะ มันก็จะมีแต่พวกแซนด์วิช พวกขนมปังอย่างอื่นนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านขนมปังด้านล่างตึกน้องนะคะ ร้านกาแฟ อ่า เขาจะทำอะไรคะเนี่ย ทำไมเขากั้น นะคะ เขามีขนมปังอย่างอื่นนะคะ แต่ไม่มีครัวซอง